คุณ ฟังให้ดีนะคะ ทำไมครูให้เบอร์โชคลาภขึ้นหน้าด้วยโชคลาภ ตัวต่อไป ครูจะให้ เสน่ห์กับคุณ โชคลาภมหาเสน่ห์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง รวยมหารวยจดไว้นะคะเบอร์ที่ครูจะให้คุณเบอร์นี้เป็นเบอร์โชคลาภ เสน่ห์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง รวยมหารวย นะคะ เบอร์นี้รวมกันทุกคนค่ะแล้วที่สำคัญนะคะในเบอร์นี้อ่า เบอร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกับเบอร์ของสุขภาพจะเป็นอันเดียวกันนะคะจะรวมอยู่ในอันเดียวกันนะก็จะเป็น โชคลาภ เสน่ห์ สุขภาพดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็รวยมหารวย นะคะแล้วเบอร์นี้ครูให้ไปแล้วหนึ่งวิธีการง่ายมากค่ะทุกคน